ได้มาเท่าไหร่เอ่ย 1.37 trillion นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 4 trillion นะครับสำหรับหน่วยเงินฮาโลวีน ไม่น่าจะพอนะ ถ้าจะสุ่มแบบ 5 วัน 7 วันนะครับ ฟาร์มเพิ่มอีกหน่อยแล้วกันนะครับ สูตรเดิมเลย 1 ตัว 1 กล่องนะครับ ฟาร์มเงินสักแป๊บนะครับ โอเค 10 trillion นะครับ ไป นี่ และก็นี่ แซวไว้นะครับ เจ้าฟักทองของปีที่แล้วนะ ใส่นำโชคนะครับ ไป ยาวๆ วันที่ 1 นะครับ ฟักทองฮาโลวีน 2023 นะครับ แต่ไม่ชัวร์นะว่าตัวไหนนะครับ ตัวเก่าที่มีอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็น buff อะไรนะ จะไม่ได้นะครับ หนึ่งใน2ตัวนี่แหละนะครับ ที่สุ่มได้อะ และก็ตอนนี้เนี่ย ครบ1วันนะครับ ที่ สุ่มตู้สุ่มตัวเนี้ยไว้นะครับ โอเค อาใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นำโชคนะครับนำโชคตึงๆ เริ่มสุ่มวันที่ 2นะครับ ตอนที่เริ่มสุ่มวันที่1เนี่ย ผมได้ฟักทองมา1ตัวนะครับ และก็เมื่อวานเนี่ยสุ่มวันที่2ผมได้มา2ตัวนะครับ เนี่ย วันที่1ได้1ตัว วันที่2ได้2ตัวนะครับ แล้ววันนี้เนี่ย วันที่3นะครับ หรือว่าวันนี้เนี่ยมันจะมาถึง3ตัวเลยเหรอฮะสำหรับเจ้าฟักทองนะครับ แต่อาจจะไม่ชัวร์นะว่าแวมไพร์มันอาจจะมาวันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความดวงดียังไงล่ะนะครับฮาโลวีนผ่านไปเพียง2วันเท่านั้นนะครับผมได้ฟักทองมาแล้ว3ตัวนะครับ ดวงกำลังขึ้นนะครับไปดิ ขาขึ้นอย่างนี้นะครับ คาดหวังแวมไพร์นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่ามันจะแบบ1 2 3ใช่ปะ ตอนนี้ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้คือ1 2 0นะครับ วันที่1 1ตัววันที่2 2ตัวนะครับวันที่3 0ตัว หรือว่าหมดดวงแล้ว เจ้าแวมไพร์ยังไม่ได้เลยนะ เมื่อวานเนี่ย mythic rainbow 1ตัวนะครับและก็ mythic ธรรมดา shiny 1ตัวนะครับเนี่ยได้มาแค่นี้ เข็มจัดนะครับเอาไป เริ่มสุ่มวันที่4นะครับวันที่4เนี่ยขอสัก1ตัวแล้วกันนะครับแต่ขอ1ตัวแบบ แวมไพร์ นะครับไปยาวๆ 1 2 0 0 วันที่ 4 ก็ 0 ตัวนะครับ เหลือเชื่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันออกไปแล้ว 47,000 ตัวนะครับ เกือบจะ 8,000 ตัว ส่วนเจ้าแวมไพร์เนี่ย 2,700 ตัวนะครับ ราคาตลาดอยู่ที่ 279 billion นะครับ ไปจนถึง 340 billion นะครับ วันที่ 5 นะครับ มันจะ 0 3 วันติดหรือเปล่านะครับ อันนี้คือ mythic นะครับ มาทำ Dark Matter หน่อยนะครับ 5 ชั่วโมงไปแล้วกันนะครับ 5 ตัว เหลืออีก 3 ตัวนะครับทำไป ไม่ได้รีบใช้นะครับ ธรรมดาใช้นี่นะครับ 3 ตัว ผมว่าติดว่ะ นี่ ธรรมดาไปด้วยนะครับ ปกติอะโอเค ติด แล้วมาเป็น shiny ด้วยหรือเปล่านะครับ นี่ golden shiny นะครับ แจ๋ว น่าสนนะ 1 ตัว 13% นะครับ แต่ไม่อยากเสี่ยงว่ะ โอเค เกลือนะครับ เริ่มสุ่มวันที่ 5 นะครับ ไปครับ ยาวๆเริ่มสุ่มวันที่ 6 นะครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะครับ 1 2 0 0 และก็ 0 นะครับ เกลือ 3 วันซ้อนนะครับ นะครับ ไปครับ วันที่ 6 เหลือจะเชื่อนะครับ เกลือเกิน และก็เกลือ 4 วันซ้อนนะครับ 1 2 0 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 หมดเลย หมายถึงหิวอะฟักทองอะ0หมดเลยนะครับ ซึ่งคาดว่าวันที่ 7 เนี่ยก็น่าจะเกลือเช่นกันนะครับ เอาไป วันสุดท้ายนะครับ จะครบ 1 อาทิตย์ เกลือยาวๆครบ 1 อาทิตย์แล้วนะครับ กับการสุ่มตู้สุ่มตัวนี้นะครับ 1 อาทิตย์ที่สุ่มไปนะครับ เนี่ยนี่คือเจ้าฟักทองทั้งหมดนะครับ อันนี้ของเก่านะถอดไปนะครับ นี่ 3 ตัวนี้นะครับ 3 ตัว 1 อาทิตย์นะครับ ก็อย่างที่เห็นไปในคลิปเลยนะครับ ดวงดีแค่ 2 วันนะครับ วันที่ 1 1 ตัว วันที่ 2 2 ตัวนะครับ ดวงดีแค่ 2 วันนั่นแหละนะครับ ที่เหลือเนี่ย วันที่ 3 4 5 6 7 ก็รอเอือเกลือ เหลือจ่าเชื่อนะครับ แล้วสิ่งที่มันเกลือมากกว่าหิวเนี่ยก็คือ mythic shiny ครับ สุ่มไป7วันอะ mythic shiny ธรรมดา มา3ตัวปะ ที่เอาไปรวมเป็น golden อะ มาแค่นั้นเลยนะครับ โอ้โหเกลือจัดนะครับ ส่วนแวมไพร์เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ มืดตึ๊บ <laughs> มืดทั้งรูปมืดทั้งดวงนะครับมืดตึ๊บ ตัว mythic golden shiny นะครับ1ตัว 13% อ่ะลองเชิงหน่อยดิ <laughs> เชิงไม่ดีจัด มันติดชัวร์ๆ 100% นะครับที่จะเป็น rainbow อะแต่มันจะมาเป็น rainbow shiny ด้วยหรือเปล่าเนี่ยมัน โอกาสก็น้อยมากนะครับ แต่ชัวร์ๆเนี่ยได้ rainbow นะ อ่ะไป ลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ เฮ้ย <laughs> ผมคุ้มแล้วนะ ที่สุ่มมา7วันอะ โอ้โหคุ้มจัดนะครับ Dark Matter เลยนะครับ โอ้ my god แล้วก็รอ23นาที รอ นะครับคุ้มเกิน ตัว mythic Halloween นะครับ Dark Matter Shiny พลังอยู่ที่ 2.07 QT ว้าว ว้าว โหดมากนะครับ อ่ะไปลองพลังหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ฮิวไปนะครับ ลองดู ก็ ไวอยู่แหละนะครับ หลักเอเด็กอะนะครับเนี่ย ลดไวเลยนะครับ นะไวเลย ถ้ามีไททานิกนะ นะครับ โหดกว่านี้เยอะ ไม่ก็ฮิวที่เป็นร่างอีโวอ่ะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ การสุ่มตู้สุ่มฮาโลวีน7วันนะครับ ก็ได้มา3ตัวนะครับฟักทอง <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย